สนใจค่ะ ได้เลยค่ะ ถ้าสนใจนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าเป็นผู้ที่เป็นเจ้าของมีบุญสัมพันธ์กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดวัดปากน้ำองค์นี้นะคะ ก็สามารถติดต่อนะคะ แอดไลน์ @iduck นะคะ เข้ามาติดต่อได้เลยนะคะ เพราะว่าเจี๊ยบนะคะ มีอยู่แค่เพียงหนึ่งองค์เท่านั้นค่ะ ถ้าใครนะคะเป็นเจ้าของล็อกบุญ ก็สามารถมาติดต่อขอบูชาได้เลยนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่ได้มาร่วมปัจจัยนะคะ ร่วมทำบุญนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ที่ได้มาร่วมบุญนะคะ บูชาของศักดิ์สิทธิ์ทุกชิ้นนะคะ ก็ขอให้ได้บุญไปเท่าๆกับเจี๊ยบเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีชีวิตที่มีความสว่างทั้งทางโลกทางธรรม คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาในทางกุศลนะคะ ให้จากเรื่องหนักเป็นเบา จากเบาเป็นหายค่ะ มีความสุข ความสบายใจในทุกๆวันเลยนะคะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆบุญกุศลนะคะ ที่เพื่อนๆกัลยาณมิตรได้ตั้งใจทำเลยนะคะ ทั้งทานศีลแล้วก็ภาวนาค่ะ สาธุ